เอาแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมา พาเพื่อนๆนะครับผมไปหาจุด รับ Omnitrix ทั้ง 3 แบบนะครับผม บอกวิธี รับนะครับผมแล้วก็เลเวลที่ต้องใช้ แล้วก็ location ของแต่ละ Omnitrix นะครับไป แล้วก็ไปดูกันเอาแล้วครับอีกวิธีหนึ่งครับผมถ้าเพื่อนผู้ชมเกิดในเมืองแล้วไม่มี Omnitrix แล้วรู้สึกว่าการเดินไปตรงนู้นมันไกลนะครับผมก็นี่ เรามีทางลัดนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆมาตรง บ้านสีเขียวนี่นะครับ หรือไม่ก็สี่แยกนี่แหละใช่สี่แยกตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชม ก็คือเนี่ยใกล้ๆเหลืองๆเนี่ย แล้วก็ให้เดินแล้วท่านผู้ชมก็จะเจอถ้ำนะครับผมก็ให้เดินลงไปในถ้ำเลยนะครับให้เดินลงไปในถ้ำเลย แล้วก็ปุ๊บมันก็จะวาร์ปมานะครับ ออกทางไหนเนี่ยเอ้ยนี่ไม่ใช่ออกไม่ใช่ออกเมื่อกี้ทางเดิมนะฮะนี่จะให้เพื่อนๆนะครับ เดินออกมาทางนี้เลยนะ ก็เหมือนแบบว่าการ วาร์ปอะครับนี่ เพื่อนๆก็จะอยู่ใกล้จุดที่ spawn Omnitrix นะครับผมก็ให้เดินต่อไปเลยนะครับ ให้เดินไปเก็บ Omnitrix ได้เลยนี่ นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆซูมออกนะ นี่สำหรับใครที่สำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับผมใครแบบที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆแล้วหา Omnitrix ยังไงนะครับผมนี่คลิปนี้ก็สอนไว้เลยนะฮะ ก็เดินจนถึงเลยนะครับเผื่อใครที่แบบว่า แบบตัดไปแล้วงงอ่ะพี่ หา Omnitrix ยังไงอันนี้ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเล่นอะไรเงี้ย ก็จะทำตามคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ไปก็พอมาถึงปาก หลุมอุกกาบาตนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมแบบ มีกิมมิกหน่อยนึงเดินมาดูเฮ้ยอะไรตกอะไรตก มันคืออะไร หินทับหัวแตกระเบิดตุยก่อน นี่นะฮะนี่ก็เป็น Omnitrix ตอนเด็ก โอเคไปมีแบบหนึ่งถ้าท่านผู้ชมมีตัวบินแล้ว บ้าจะมีตัวบินได้ไง <laughs> นี่นะครับผมอ่ะไป ที่ต่อไปกันนะครับผมไป นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเอาไว้ทำ Omnitrix ตอนโตนะครับผมหรือว่าภาค Alien Force นะครับ ก็ วาร์ปไปเลยอันนี้ก็จะวาร์ปขึ้นไปข้างบนนะเนี่ย นี่ครับผมขึ้นมาข้างบนละ ไปก็กด อันนี้มันปิดอยู่นะ จริงๆมันจะสามารถเข้าได้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็ต้องใช้เลเวล190นะครับผมเพื่อเข้ามาในนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่นั่นน่ะดาวเทียม แล้วก็เข้าไปเจอแอสมัตนะครับผมให้กด E ค้างนะ ใช่ให้กด E ค้างแล้วนาฬิกาของท่านผู้ชมจะเป็นสีฟ้าพอเป็นสีฟ้าปุ๊บมันก็จะกลายเป็น นาฬิกาเป็นเทน Alien Force นะครับผมหรือภาค Alien Force นะ โอเค ก็มีประมาณนี้ สำหรับอันต่อไปก็จะเป็น Ultimate ใช่ไหมนะครับ ส่วนจุด Ultimate เนี่ยครับผมก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องเก็บ core ของมันก่อน เป็นแบบว่าตัวเปลือกครับ เปลือกของ Ultimate ที่เป็นอัลบิโดเป็นคนสร้างนะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ ทำไมไม่ต้องแปลกใจนะผมว่ามันหาง่ายจัง เพราะผมอยู่ในเซิร์ฟ V ยังไงแล้ว <laughs> พลังแห่งเงินตราสร้างสรรค์ได้ทุกสิ่ง นี่นะครับ ก็วางอยู่บนโต๊ะอย่างนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหานะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเวลามันเกิดเนี่ยมันเกิดกี่ชั่วโมงนะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่สามารถบอกข้อมูลนี้ได้ คือไม่ใช่บอกข้อมูลไม่ได้ คือผมไม่รู้นะฮะ ว่ามันเกิดเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยผมเคยไปหาเซิร์ฟธรรมดาเจอนะครับผมก็เจอเซิร์ฟธรรมดาก็เลยได้มานั่นแหละ เพิ่งจะมาซื้อเซิร์ฟ V นะครับ โอเคมันก็อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ไปดูไอ้นี่กันเลย พอท่านผู้ชมรับ core มาแล้วใช่ไหม ท่านผู้ชมก็ต้องไปลงดันนะครับ ที่ดาวแอดมัดนะ ซึ่งดันเนี้ยโอ้โหผมลงนานมากอะถ้าท่านผู้ชมไม่มีเอเลี่ยน X นี่ผมบอกเลยว่าครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำซึ่งที่ผมฟาร์มไปเนี่ย ที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปในคลิป อะไรนะ คลิปสอนทำ Ultimate Trick ใช่ไหม ผมเล่นไปครึ่งชั่วโมงนะ ไอ้ที่เห็นคูณ 16 อะนั่นอะเหลือ 5 เหลือ 3 กว่านาทีนะครึ่งชั่วโมงนะท่านผู้ชม โคตรนาน ผมแบบฟาร์มจนขี้เปียกอะแบบ หำแห้งอะ ฟาร์มจนหดอะหดอะหำหดอะ มันเกี่ยวอะไรวะนะ แล้วซึ่งนี่นะครับผมก็จะ บินมา ซึ่งทำไมผมถึงไม่แปลงเป็น Ultimate Jet Ray เพราะว่า คลิปนี้จะมาก่อน Ultimate Jet Ray นะครับ ก็เลยยังไม่อยากให้ท่านผู้ชมแบบว่า เห็นเผยธาตุแท้ของ Ultimate Jet Ray สักเท่าไหร่ อยากให้ไปเห็นจริงๆในคลิปเต็มมากกว่านะฮะ ไปซึ่งอันนี้ก็พามนานมากเสียเวลากับตรงนี้มาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมใหม่และท่านผู้ชมเก่า ส่วนใหญ่ถ้าท่านผู้ชมใหม่เขาก็จะถามกันว่า Omnitrix หายังไงอะไรยังไงเนี่ยครับ ผมก็ทำให้ดูแล้วนะ นี่นะครับผมไป ปึ๊บ ผมก็ลองมาดูที่ว่าจะเจอกุญแจไหมโอ้โห ไม่เจอกุญแจด้วย โอเค คลิปสอนก็เป็นมานี้เนี่ยเพื่อนๆได้ core จากไอ สำหรับ Ultimate Trick มาแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆกดเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็กดลงดันเลยนะ เนี่ยลงดันสำหรับเปลี่ยนเป็น Ultimate Trick นะครับผม แต่ยังไงก็ถ้าเปลี่ยนเป็น Ultimate Trick ก็เพื่อนๆก็ไม่สามารถทำหา Alien X แบบเก่าได้นะ คือต้องเพื่อนๆก็ต้องมาหากุญแจแทน แต่ซึ่งเดี๋ยวผมจะหาให้ได้ให้ดูนะครับ เพื่อที่มารีวิวนะท่านผู้ชมได้ดู <laughs> ถึงท่านผู้ชมจะดูไปคลิปไปหมดแล้วก็เหอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ไว้เจอในคลิปต่อไปนะจ้า สันสัน